สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเป็นจั่งใด
สวัสดีครับ
อยู่ดีสำบายบ่อ่าน้องจะขอเกริ่นก่อนเนาะก่อนให้สามีมาอ่านข่าวให้พวกเจ้าฟังเกี่ยวกับวีซ่าประเทศนิวซีแลนด์ผู้ใดอยากมาเก็บผลไม้แต่ว่าเอาเรื่องของน้องก่อนน้องมีโฆษณาเข้าแล้วนะคะ <laughs> มีโฆษณาเข้าแล้วค่ะเมื่อวานนี่ก็เลยแบบว่าเออดีใจก็เลยแบบว่าเป็นหยังเขาเขารู้แม่นบ่เพราะว่ามีพี่เพิ่นคอมเมนต์มาหาผู้เพิ่นเบิ่งวิดีโอเพิ่นบอกอู้มีอันโฆษณาเข้าแล้วเด้อแล้วก็มีบางคนบางผู้บางคนนะจ๊ะเพิ่นก็บอกว่ามีโฆษณาเข้าแล้วน้องก็ขอขอบคุณนะจ๊ะเด้อจังใดก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้น้องแหน่เด้อจ้าเฮ็ดยากยากจ้า YouTube ตั้งแต่ว่าตั้งใจทำโอเคจ้ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าน้องพูดน้องจะพูดเลยให้
คุณทำมา YouTube นานเท่าไหร่
น้องทำ YouTube สิบเดือนแล้วอีกสองเดือนก็จะครบหนึ่งปีเต็ม
แต่ที่เล็กมันไม่มากเนาะมันที่มันขึ้นชื่ออ่ะ
ที่แรก ที่แรกที่แรกมันไม่เยอะ
อืม
เพราะว่า
มันจะเป็นอันนี้ลักษณะของมัน
เรา ใช่อันนี้คือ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 การ
ลักษณะคน YouTube ถ้าคนนา
ใช่
ถ้าคนเริ่มแล้วมันอย่าคิดว่ามันน้อยเพราะว่าอันนี้ปกติ
ใช่อันนี้คือปกติจ้ะว่าอ่าตอนเริ่มต้นไม่มีใครสู่ความสำเร็จกันทุกคนมันขึ้นอยู่กับฝีมือแล้วก็อ่าบางคนขึ้นแล้วแต่ว่าความชอบของใครของมันแต่ว่าน้องทำมานานมาก
ขยันด้วยน้องขยันด้วย
ขยันจ้ะน้องขยันลงโอเคค่ะเชิญค่ะคุณสามีเกี่ยวกับวีซ่า
อ่าแค่เกี่ยวกับอ่านข่าวแต่เมื่อวานนี้ผมอ่านข่าวเขาบอกว่าไม่มีใครสนใจเก็บผลไม้ที่หกสบายอันนี้จะเป็นอ่าภาคภาคที่มีอ่าปลูกผลผลไม้อืมปีนี้มีผลไม้เยอะ
อ่านข่าวจ้ะ ผลไม้เยอะที่สุด อากาศดีจ้ะ
อากาศดีเดเขาจะมีประชุมจะให้คนอ่าที่อยากเก็บผลไม้มาแต่เขาบอกว่าจะมีกลุ่มศูนย์คนไม่มีใครมาเขาต้องมีคนอีกสามร้อยสี่ร้อยคนแต่มันไม่นานแต่เขาต้องมีหลังจากนั้นเขาบอกว่าเขาจะเปลี่ยนให้คนมีวีซ่าเที่ยวเปลี่ยนมันเป็นวีซ่าทำงานเก็บผลไม้
อือฮึ อืม
เรามีแต่เรามีการประสบการณ์วีซ่าเที่ยวเราขอสำหรับญาติของเรามันมันไม่ง่ายผมส่งรายละเอียดสำหรับวีซ่าเที่ยวแต่หลังจากนั้นสถานทูตนิวซีแลนด์ที่กรุงเทพเขาเขียนกลับเราจะให้ญาติคุณมีวีซ่าแต่เราจะสังเกตว่าตัวหน้าเป็นวันคล้ายวันเกิดผมเราเราจะให้เขามีวีซ่าพิเศษมามาชมมาวันคล้ายวันเกิดคุณอ่าผมสับสนนิดหน่อยหลังจากนั้นผมเช็คถ้าคุณมีวีซ่าพิเศษคุณเปลี่ยนมันเป็นวีซ่าทำงานไม่ได้
เปลี่ยนอะไรก็ไม่ได้
แต่ถ้าคุณมีวีซ่าเที่ยวถ้าคุณยื่นสมัครที่สถานทูตนิวซีแลนด์ที่กรุงเทพถ้าคุณได้วีซ่าเที่ยวเมื่อคุณถึงที่นี่คุณเปลี่ยนมันเป็น ไม่ไม่รู้คุณจะถูกกาสำเร็จรูปหรือเปล่าแต่ถ้าคุณอยู่ที่นี่กับวีซ่าเที่ยวคุณเปลี่ยนมันเป็นวีซ่าวีซ่าเรียนวีซ่าทำงานวีซ่าเปิดบริษัทวีซ่าอยู่ถาวรไม่รู้คุณจะถูกสำเร็จรูปแต่ถ้าคุณอยู่ที่นี่แล้วคุณจะมีคุณจะมีสมัครยื่นสมัครด้วยถ้าคุณอยู่ที่นี่แล้วคุณต้องมีอะไรนะความหวังสูงกว่าคนอื่น
สามารถ ใช่อือฮึ
ประเทศอื่นหลังจากนั้นผมจะเช็คว่าถ้าคนอยากมาทำงานที่นี่มีวีซ่าแบบไหนมันซับซ้อนมากนิวซีแลนด์เราอยู่สิงคโปร์มันชัดชัด
ใช่
ด้วยมันมันกับมันยุติธรรมกว่าเขาจะให้พี่สาวของคุณมาอยู่ถาวรกับเราถาวร
อือฮึ ใช่ ใช่ พี่สาวได้กรีนการ์ดเลยจะช่วยกับเลี้ยงลูกน้อง
ช่วยกับ อืม อืม
อือฮึแต่พี่สาวก็มาพี่สาวก็มาอยู่ที่นี่เหมือนกันนะ
ที่ที่สิงคโปร์ เด็กเขาให้เที่ยวสามเดือนหลังจากนั้นต้องออก
ใช่ ใช่อือฮึ
ถ้าอยากทำงานเขาจะมีเขาผมจะอ่านห้าข้อที่เขามีห้าไม่ใช่ห้าข้อห้าห้าอย่าง
อือฮึห้าอย่าง
ทางเข้าทำงานห้าอย่างอ่าอย่างอย่างหนึ่งใช่ไหม
อย่างที่หนึ่ง
อย่างที่หนึ่งอ่าถ้าคุณมีฝีมือคุณยื่นสมัครมาทำงานถาวรได้เด็กคุณเขาจะให้คุณมีจุดคุณจะอ่านในอินเทอร์เน็ตเขาจะเอาเขาจะให้จุดอย่างไรแต่จุดหนึ่งจะเป็นเกี่ยวกับอายุของคุณจุดสองถ้าคุณมาแล้วทำงานที่นี่แล้วหมายถึงว่าถ้าคุณมาเที่ยวหลังจากนั้นคุณจะทำงานชั่วคราวอ่าจุดสามคุณจบอะไรจุดสี่คุณการประสบการณ์อย่างไรอ่าจุดจุดอื่นจะเป็นภาษาอังกฤษของคุณเป็นอย่างไรอันนี้จะเป็นเข้าถ้าวอนถ้าคุณมีฝีมืออย่างหนึ่งอย่างที่สองถ้านายจ้างนิวซีแลนด์หาคนที่นี่เขาบอกว่าโอ้ผมหาคนแบบนี้ที่นิวซีแลนด์ไม่ได้หลังจากนั้นเยอะเขาเจอคนจากประเทศของคุณคุณจะยื่นสมัครจะเป็นคนมันจะเป็นวีซ่าสำหรับคนที่เจอในประเทศนี้ไม่ได้บางครั้งมันเป็นแบบนี้นิดหน่อยเพราะว่าคนที่มีร้านอาหารที่นี่เขาจะบอกว่าอ้อเราจะหาเชฟเฉพาะอาหารนี้เจอที่นิวซีแลนด์ไม่ได้หลังจากนั้นถ้าอ้อเจอคนที่นี่ไม่ได้คุณจะมีสามารถเข้าได้แต่
อืม อืม
เขาต้องให้กระทรวงชัวร์ว่าเขาเจอไม่ได้
อืม
แต่ถ้าคุณน่ะเข้าแบบนั้นเขาจะให้คุณอยู่ห้าปี มันไม่ใช่ถาวรเด็กถ้าคุณอยู่แล้วคุณยื่นสมัครเปลี่ยนมันเป็นถาวรได้อย่างที่สาม
อือฮึ โอเค
จะเป็นคนที่เขาเอาที่นี่อ่าเขาเอาคนก่อสร้างเขาเอาวิศวกรไฟฟ้าวิศวกรสารเคมี
อืม
อ่ามัวจิตใจมันรายการมันอ่ามันไม่ยาวมากแต่มันจะเป็นอ่าถ้าคุณมีอ่าถ้าคุณเจาะอะไรมีการประสบการณ์เขาจะให้คุณมาอยู่สามสิบ สามสิบเดือนแต่คุณต้องอายุน้อยกว่าห้าสิบห้าปี
อืม
ด้วยครูมาไม่ได้แต่เมื่อคุณทวงแล้วคุณโคอยู่
สามารถทำอะไรก็ได้ขอให้มันได้มาเถอะจ้ะ
สามารถ อ่า ครับแต่อันนี้อันนี้จะให้คนเข้าอ่า
อือฮึ อือฮึ
อ่าอย่างที่สอง working holiday อันนี้คุณไม่จำเป็นมีฝีมือแบบไหนเขาจะให้ทุกประเทศเขาจะมีอ่าบอกว่าออกประเทศนี้เราจะให้กี่คนประเทศนี้กี่คนประเทศไทยเขาจะให้
หนึ่งร้อยคน
หนึ่งร้อยคนคุณจะมาหนึ่งปีเด็กคุณมาส่วนมากเขาบอกว่ามันต้องเป็นมาเที่ยวแต่เขาจะให้คนทำงานด้วย
ใช่เที่ยวด้วยหาเงินด้วยก็โอเคเนาะอือฮึ
อืม แต่มันมันเต็มสำหรับเพลงนี้เขาจะให้
ปีนี้ปีนี้ปีปีที่ไปแล้วมันเต็มแล้วแต่แต่ว่าปีนี้เดือนกรกฎาคมเขาจะเปิด
อืมเขาจะไป
หนึ่งร้อยคนคนไทยเตรียมตัวนะคะ
ยื่นสมัครแค่
เตรียมตัวเดี๋ยวน้องจะมาบอกอีกทีหนึ่ง
ข้อที่ห้ามาเที่ยวถ้ามาเที่ยวแล้วเปลี่ยนวีซ่าเที่ยวเป็นวีซ่าเปิดบริษัทเรียน
อือฮึ อืม อืม
ทำงานอะไรก็ได้ถ้าคุณอยู่ที่นี่แต่วีซ่าเที่ยวมันไม่ง่ายเพราะว่าเขารู้แล้วว่าถ้าคนทวงแล้วเขาจะเปลี่ยน
อืม อืม คนสามารถทำอะไรก็ได้เปลี่ยนอะไรก็ได้
อืม ไม่ใช่ทำอะไรก็ได้แต่แต่ถ้าคุณอยู่ที่นี่แล้ว
มันง่ายกว่า honey
มันง่ายกว่ามากๆกว่า
yeah uh-huh.
yeah
It's so easy
yeah
yeah
okay how was that
it's good
yeah
อืมอันนี้ก็คือว่าน้องเห็นอะไรในหนังสือพิมพ์ก็เลยแบบว่าเกี่ยวกับเรื่องเก็บผลไม้โน่นนั่นนี่ตอนนี้น้องก็มีญาติมาเหมือนกันตอนนี้เขาอยู่ไฮสติงจ้ะ
หกไฮสติงจะเป็นเมืองในหกสบาย
เป็น เออเป็นเมืองที่ผลไม้เยอะมากจ้ะเลยจากน้องไปขับไปก็ประมาณสี่ชั่วโมงญาติน้องจริงๆตอนนี้มาตั้งแต่ว่าน้องยังไม่ได้คุยรายละเอียดกับเขาว่าเขามายังไงแต่ว่าตอนนี้เขาเก็บแอปเปิลน้องคิดว่าเขามากับบริษัทเนาะ
หกสบาย อืม
อ่าเข้ามาอยู่เจ็ดเดือนจ้ะแล้วก็เมษานี้เขาจะลงไปเกาะใต้เขาก็จะมานั่งเรือที่เมืองวอลลิงตันหลังจากนั้นเขาก็จะไปลงไปเกาะใต้
อ่าเว็บไซต์มันสับสนมากมันมีมัน
ถ้าไม่เข้าใจก็คือไม่เข้าใจ
ผมก็คลิกคลิกหลายหลายทีแต่ผมจะบอกว่าอ่าอยากคุณมาจากบริษัท
อือฮึ ใช่ ใช่
มันสับสนมากบริษัทจะรู้เรื่องมากกว่าคนบุคคลมัว มัวเราอ่านอันนี้มันมันปวดหัว
ใช่
บริษัทแต่มันไม่ดีแน่หน่อยที่สิงคโปร์มันง่ายที่นี่บริษัทจะได้เงินของคนมาที่คนอยากมา
ฟังก่อนน้องถามญาติของน้องที่มาเมื่อวานนี้อ่าที่เขามาแล้วหลังจากนั้นน้องรู้ว่าเขารู้ว่าน้องอยู่ที่นี่น้องก็เลยถามว่ามายังไงเขาก็เลยบอกว่านายจ้างจัดมาทั้งหมดแต่ว่านายจ้างจะเอาเงินค่าแรงของเขาเขาจะหักไปเลย
อืม
ไม่ใช่ว่าอยู่สบายนะคือว่าอ่าเขาก็จะหักค่าน้ำค่าไฟค่าที่พักค่านู่นนั่นนี่เขาจะหักเอาไปเลยหักเอาตรงที่เราทำงานนี่แหละเขาก็จะเอาของเราครึ่งหนึ่งไปแต่ว่าเราก็จะได้อีกครึ่งหนึ่งนะจ๊ะเนาะแต่ถ้าเรามาเองเรายื่นสมัครเองนู่นนั่นเองน้องก็คิดว่าจะดีกว่าบริษัทมาแต่
อืม แต่มันไม่ง่ายจะถาม
แต่ว่ามันไม่ง่าย
จะถามว่าผมคิดว่านิวซีแลนด์ยุติธรรมนิวซีแลนด์เป็นอ่า เป็นระบบดีเกี่ยวกับอันนี้ไม่ใช่สิงคโปร์เป็นตรงมากๆเลยนิวซีแลนด์จะให้คน
ใช่ ใช่
เขาอยากเพราะว่าถ้าคุณอยู่ที่นี่แล้วเขาจะดูแลฟรี
อือฮึ
นิว
ทุกอย่างฟรี
เอ่อฟรีด้วยอ่า
มันก็เลยเข้ายาก
ด้วยถ้า อยากทิ้งคุณจากที่นี่มันมันยากเพราะว่าเราเป็นเกาะเล็ก อ่าสิงคโปร์ ต้องดูแลสุขภาพของคุณเองข้อที่สองสิงคโปร์ถ้าเขาอยากทิ้งคุณออก
โรงเรียน
มันจะเป็นแค่สะพานเขาจะติ้งคุณออกข้อที่สามที่สิงคโปร์ถ้าเขาจับคุณนาเพชร
กฎหมายแรงมาก
เขาจะ
โกนหัวจ้ะโกนหัวหมดเลยน้องเห็นคลิปนี้
อืม
<laughs> เว้าเพื่อเป็นความรู้เพื่อเป็นแนวทางใครอยากจะมาประเทศนิวซีแลนด์แค่นี้นะจ๊ะเนาะไว้คลิปต่อไปเดี๋ยวถ้าเจอในหนังสือพิมพ์เรื่องราวดีๆ
อืมถ้าเจออะไรน่าสนใจอย่าเป็นห่วง
เราจะมาเล่าสู่กันฟัง ใช่ โอเคค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณหลายๆอย่าลืมกดติดตามอย่าลืมฝากกด subscribe แล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้น้องกับคุณสามีด้วยนะคะคุณเดวิดบูเลนวันนี้น้องขอตัวค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณครับ
ไว้ดีค่ะบ๊ายบาย